สวัสดีครับ วราห์บ้านสวยครับ วันนี้พามาชมทาวน์โฮม2ชั้น สวยๆ หลังมุมหลังนี้ครับ อยู่ที่หมู่บ้านบุษรินครับ หลังนี้อยู่ถนนพญาสุเรน 40 ครับ เป็นหลังมุมนอก ตกแต่งรีโนเวทใหม่ทั้งหลังสวยๆเลยครับ อยู่ข้างสระว่ายน้ำของหมู่บ้านครับ ดูครับ เป็นหลังมุมตกแต่งสวยๆเลยครับ หลังนี้ครับ ใครมองหาบ้านโซนนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำเลยหลังนี้สวยมาก ต่อเติมตกแต่งเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่ครับ โรงจอดรถต่อเติมหลังคาออกมาให้ครับ มีพื้นที่ด้านข้าง เป็นหลังมุมก็จะมีพื้นที่กว้างหน่อยครับ ด้านในของแถมเยอะๆครับ โคมไฟฝ้าซ่อนไฟสวยๆครับ ชั้นวางทีวี built-in นะครับแล้วก็ชุดโซฟารับแขก ชุดโต๊ะรับประทานอาหารครับ สามารถเปิดออกไปด้านข้างเดินเล่นชมบรรยากาศได้ครับ ครัวเราก็จะมีฮูดดูดควันหัวเตาแก๊สซิงค์ล้างจานแถมไว้ให้นะครับ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำแถมไว้ให้เรียบร้อยครับ มีพื้นที่ซักล้างไว้ให้สะดวกสบายเลยครับหลังนี้ครับ พร้อมเข้าอยู่จริงๆครับ ของแถมเยอะๆครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ หลังนี้จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ครัว 1 ห้องรับแขกครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 26.5 ตารางวาครับ ตอนนี้ราคาดีมาก ฟรีโอนให้ครับ ด้านบนก็จะมี 1 ห้องน้ำ 3 ห้องนอนครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับห้องน้ำด้านบนครับ ห้องกว้างๆใหญ่ๆ สวยๆแบบนี้ครับ ติดกับสระว่ายน้ำของหมู่บ้านครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อวราห์บ้านสวยได้ทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณครับ